สวัสดีครับ ผมน็อตตี้ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของมหาลัย ส่วนนี่แคปปี้ เพื่อนของผมเอง วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า
อีกบ่กี่เดือนเราก็สิลงแข่งแล้ว พากันตั้งใจซ้อม สู้สู้เด้อบักหำน้อย
สู้
สู้
น็อตวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะ แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้วันนี้เป็นเหนื่อยๆอ่ะงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
โอเค โอเค แล้วเจอกัน ถ้าฉันเป็นคำถาม ก็อยากให้เธอเป็นคำตอบ เอ๊ะ ใครนะ เฮ้ เอาเสื้อสีแดงมาด้วยเปล่า
เฮ้ยเราลืมงั้นเดี๋ยวเราไปเอาแป๊บนึงนะ
เธอไม่เคยจะรู้ เพื่อนที่ดูแลเธอทุกวันข้างกาย เขามีบางสิ่ง คิดไม่ซื่อกว่าเพื่อนกัน
เฮ้ยกว่าจะหาเจอหาแทบแย่เลยซ้อมเสร็จจะไปไหนต่อไหมเนี่ย
คงกลับแหละ
อ๋องั้นกลับก่อนนะ
โอเค
เฮ้ยน็อตขาไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็เมื่อวานน่ะดิ โดนรถชน
แหมเหม่อมองสาวแล้วสิไงจะทันแข่งกับเขาไหมเนี่ย
คงไม่ทันน่ะ แล้วซ้อมวันนี้เป็นไงบ้าง
โหยเหนื่อยมันเคยแหละ
เอยยังไงก็สู้ๆนะ
เออเออ
เอาน็อต ขาโตเป็นหยังน่ะ
เมื่อวานผมโดนรถชนครับ
ไปพักผ่อนให้มันเซาก่อน จั่งมาซ้อมใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าในวันนั้นผมไม่ประมาท ผมคงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่เรื่องแค่นี้มาหยุดความฝันผมไม่ได้หรอกครับ
ไม่ฟังถ้อยคำที่คนพูดกันว่าในชีวิตมีทางเลือกมากมาย ทางเดินของคนต่างมีหลากหลาย แต่ว่าสุดท้ายต้องเลือกอะไร สักวันมันคงถึงคราวของเราคงถึงเวลาต้องตัดสินใจ ชีวิตของเราต้องมีความหมายในวันสุดท้ายต้องไปให้ไกล ก็เวลามันไม่เคยคอย
เอ๊ะ น็อตทักมาแล้วนี่ แสดงว่าคงกลับมาซ้อมได้แล้วนี่ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมให้ดีกว่า
วันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงให้ฉันเลือกเองแม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดิน มันใจไม่เคยหยุด
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ระเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็นเรา ยกให้เขาทีละน้อย อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า คืนน้องกระบืนหนี้ใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองหักที่หลุดลอย รอถึงวันเลิกรา
ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน เหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้ สวยงามเกินกว่าใครคนไหน ขอเดินจูงมือจะได้ไหม หัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม นั่งมองทุกทียังน่ารัก เหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉัน
เข้าออก พารุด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 
ตกหลุม เธอ
มองทางซ้ายทางขวาเธอนั้นสวยที่โบท็อกซ์ฉันพบกายมือนั้นที่เธอนั้นโอบกอดนึกย้อนถึงตอนที่จีบกันนั้นยากกว่าข้อสอบฉันเป็นดังเหมือนกับคำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบ
เงี้ยแถวนี่
ถ้าฉันเป็นกรรมการตัดสินมีชีวิตเบอร์สามพัน
ยันเสือ
เลย perfect เชื่อในแต่ผมลิขิตไหมที่เรานั้นเจอกันก็เหมือนดวงจันทร์ดวงเดียวที่เรายังมองมันต่อให้ฤดูร้อนยันใบไม้ผลิบานแต่ความรักสีชมพูผมและฟู
ไปยิก
อาจจะ
เออ
เกาะแบบบางๆแต่ในวันนี้รักคุณอีกแล้ว
ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินชูมือจะได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม